สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด น้องพายุรักพี่จนหมั่นเขี้ยวแอบกัดพี่สายฟ้าคำโต แม่ชมพู่ร้องห้ามแทบไม่ทัน น้องพายุแอบหมั่นเขี้ยวพี่สายฟ้าค่ะ ขอกัดขาแบบคำโตๆทำเอาแม่ชมพู่ อารยา เข้าไปห้ามแทบไม่ทัน งานนี้ไม่มีน้ำตามีแต่เสียงหัวเราะ เพราะความน่ารักเป็นเหตุจริงๆค่ะสำหรับคู่พี่น้อง น้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของซุปตาชมพู่ อารยา และน็อต วิศรุตที่ปกติมักจะมีคลิปความน่ารักของน้องๆ มาให้แฟนๆ ได้ติดตามอยู่เสมอในอินสตาแกรมของทั้งคุณแม่และคุณพ่อ รวมไปถึงบรรดาพี่เลี้ยงต่างๆ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าพี่น้องคู่นี้เขารักกันมาก กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ตลอดเวลาทำเอาแฟนๆ อดเอ็นดูไม่ได้จริงๆ ค่ะ แต่ล่าสุดนี้ก็ดูท่าว่าน้องพายุคงจะรักพี่จนอดหมั่นเคี้ยวเนื้อขาวๆของพี่ไม่ได้ เลยต้องขอกัดเข้าสักคำค่ะ ส่วนทางพี่สายฟ้าก็ไม่สู้น้อง นอนเข้ามุมให้น้องกัดอย่างสบายใจ แม้จะมีร้องโอดโอยบ้างทำเอาคุณแม่ชมถึงกับห้ามแทบไม่ทันว่า ห้ามกัดพี่นะครับ โนโน ซึ่งน้องพายุก็เข้าใจคำสั่ง เลิกทำทันที แต่ก็แอบแวะไปกัดทิ้งท้ายจนได้ งานนี้พี่สายฟ้าดูจะชอบใจหัวเราะเอิกอาร์กเลยล่ะค่ะ จนแม่ชมพู่ยังหลุดขำตาม จนแฟนๆต่างบอกว่าพี่น้องคู่นี้ช่างแสนเล่นกันจริงๆ น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ก็พี่สายฟ้าเล่นน่ารักน่ากัดแบบนี้ น้องพายุเลยอดใจไม่ไหวใช่ไหมล่ะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ